สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ๋ยน้ำเด้อค่ะนะคะ หากว่าหัก <laughs> หักแพงกันนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ปุ๋ยน้ำแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยเพิ่งเฮ็ดเพจค่ะนะคะ กดติดตามเพจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ มือนี่นะคะปุ๋ยสภาพท่านผู้ชมนะคะ มาช้อปปิ้งค่ะพี่น้องค่ะนะคะช้อปปิ้งยังวัดเต็นะคะ <laughs> พาท่านผู้ชมนะคะมาเก็บผักสดๆจากสวนเฮาเองเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะ ตามมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะปุ๋ยจะเก็บผักสดอะไรนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตรงนี้นะคะก็นะคะจะเป็นยอดฟักทอง ท่านผู้ชมมองออกไหม มันจะเป็นฟักทองไทยแล้วก็ฟักทองนะคะของสเปนนะคะถ้าสังเกตนะคะ จากลักษณะแล้วเนี่ยนะคะ ใบคือกัน มามามาเบิ่งกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองไทยนะคะ ดูยอดนะคะท่านผู้ชมดู แล้วนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมยอดนี้จะเป็นฟักทองสเปนนะคะ เบิ่ง ยอดงามงามค่ะพี่น้อง เห็นไหม นี่ก็ฟักทองสเปนนะคะ เนี่ยนะคะ ดูซูมให้ชัดๆ นี่นะคะเม็ดค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เราก็ได้ยอดฟักทองแล้วนะคะ หนึ่งยอด นี่จะเป็น ตรงเนี้ยเป็นของไทยนะคะ ถ้าไม่บอกเนี่ยท่านผู้ชมก็จะแยกไม่ออกนะคะเนี่ยมันเหมือนกัน เนี่ย อันนี้นะคะ จะเป็นยอดฟักทองนะคะ ของสเปนนะคะ ซูมดูค่ะ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยใช่ไหมนะคะฝรั่งเห็นในฝรั่งงงนะคะมันเก็บ <laughs> เก็บไปเห็ดยังวาตีนะคะฝรั่งเขาไม่กินนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่เรากินนะคะของแซ่บนะคะพี่น้องกินกับน้ำพริกนะคะ เฮ้ยเบาแล้วก็ยาเขาค่ะพี่น้องเห็นไหม ป๊อดพี่น้องบักงาม ดูออกไหมนะคะยอดฟักทองไทยนะคะกับ ยอดฟักทองฝรั่งนะคะ เหมือนกันคักๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าบบอกในท่านผู้ชมก็สิบฮูดอกนะคะ ถ้าให้สังเกต ถ้าเราจะว่าของไทยนะคะมี นี่นะคะ ขนน้อยกว่านะคะ อันนี้ขนเยอะกว่า เห็นไหม เห็นขาวๆเนี่ยบ่ ถ้าสังเกตอะเนาะ เนี่ยอันนี้ของไทยขนเขาจะน้อยกว่า เบิ่งไปแล้วนะคะก็คือคือกันนี่แหละค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาค่ะ ไม่ได้แตกต่างเลยนะ เราได้ ยอดฟักทองละ ก็เก็บไปนะคะเป็นยังไงช้อปปิ้งวันนี้เพลินไหมคะท่านผู้ชม แล้วก็ เราก็จะมาดูนี่นะคะมาซูมเบิงบวบกันค่ะพี่น้องซูกินี่นะคะ ภาษาสเปนก็เรียกว่า calabacín นะคะบวบค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะมันเลยแล้วนะคะเราก็ไว้พันนะคะดูแบบโอ้ยบักเอบบักไงค่ะพี่น้องค่ะเบิงบวบก็ได้ เบิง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  ดูขนาดมัน เบิงซูมเบิงค่ะพี่น้องเบิง เราไม่ได้เข้าสวนมานะคะ สองสองวันนะคะบวบนะคะใหญ่นี้จากก็ต้องเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ไปเลยนะคะเห็นบอนี่บักไงค่ะพี่น้องเลย เราก็นะคะมาหาดูนี้นะคะ นี่ แบบนี้กำลังน่ากิน โอ้โหพี่น้องเอ้ยดูนะคะ นี่แหละนะคะกำลังอ่อนกำลังงาม ถ้าเราไม่เก็บวันนี้นะมันจะใหญ่เกินนะคะ จริงๆแล้วอันใหญ่ๆน่ะนะคะเราก็เอาไปทำซุปทำอะไรได้แหละนะคะ คนสเปนชอบเอาไปทำซุป ซุปสต๊อกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเหมาะแก่การเอาไปต้มไปทอด หน้ากระทะ โอ้ยสองหน่วยนี่ก็หนักคักขนาด คุณติโทพี่น้อง ลูกสวย กะหล่ำเนี่ยบอพี่น้อง กะหล่ำรูปหัวใจเด้อค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง มันจะเป็นทรงนะคะ รูปหัวใจนะคะ ก็เนี่ยนะคะ สามอันนี้นะคะกำลังงาม แล้วก็อันที่กินไม่ทันท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็จะแตกแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวปุ๋ยจะเก็บอันแตกนี้แหละนะคะ เอากลับบ้าน ส่วนอันนี้ก็เป็นฟักทองกันค่ะ เป็นพันธุ์บัตเตอร์นัทนะคะ ดูยอด มีดอกแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้เห็นไหม ดอกแล้วกำลังติดผลนะคะ ปู นั่นนะคะ ติดผลแล้ว ยอดสวยมากจริงๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นผักกาดสายรุ้งนะจ๊ะ ยิ่งเก็บนะคะ ยิ่งสวย มีหลายกอนะคะท่านผู้ชม เก็บให้มันป่งใหม่ อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมนะคะ สวย คือหัวนะคะ จะเป็นสีแดง เอาแต่ ใบมันไปแค่ก้านเดียวพอ เรานะคะก็ นี่นะคะ เก็บผักได้เต็มถุงเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันหลัง ค่อยเก็บอย่างอื่น นี่ก็จะเก็บมะเขือเทศนะคะ เก็บแบบนี้นะคะ เอาไปไว้ที่บ้านนะคะ ก็แป๊บเดียวนะคะ ก็จะสีเข้ม โอ้ย มื้อนี้เก็บแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมดูสิ เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้น อี พี ถัดไปนะคะท่านผู้ชมว่าผักที่เราเก็บไปเนี่ยนะคะ เราจะเอาไปทำอะไรกินนะคะ มันจะได้กี่เมนูนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมปุ๋ยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมนะคะจะมีความสุขเพลิดเพลินนะคะ กับสวนผักของปุ๋ยนะคะ นี่แหละนะคะ market ของปุ๋ยค่ะนะคะ ผักสดปลอดสารพิษค่ะนะคะ <laughs> bye bye สวัสดีค่ะ